แต่ละคนก็เตรียมถ่ายรูปกันก่อนวิ่งนะครับคุณชา
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับเราสองคนเอกชาญกับรายการ
พาไปคุยลุยไปทั่วนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดสตาร์ทของงาน Bikini Run พัทยาปี 2024 นะครับ เดี๋ยวคุณชาญไปดูใกล้ๆกันครับ จุดสตาร์ทเขาเตรียมกันยังไงแล้วคนมากันหรือยัง
ไปกันเลยครับ
ไปดูนะครับว่าตอนนี้เริ่มมีนักวิ่งมารอกันละเนอะแล้วก็มีการถ่ายคลิปถ่ายรูปกันละเราพามาดูกันคร่าวๆ
พาไปดูนะครับ
ว่าบรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงเนาะ
คนมางานเยอะมาก
นี่ก็จัดกันริมทะเลเลยนะชายหาดเลยหน้าเซ็นทรัล
นะฮะ
ตอนนี้ก็มีการถ่ายรูปกันเนาะ
ชมบรรยากาศกันดีกว่า
ใช่ แต่ละคนก็เตรียมถ่ายรูปกันก่อนวิ่งนะครับคุณชาญ แล้วก็ตอนนี้แดดยังแรงอยู่เลยเนาะ
แดดยังแรงอยู่ครับ
แดดยังแรงอยู่เลยนี่มาดูตรงนี้กันบ้าง
โอ้โหนี่ชุดวิ่งเหรอครับนั่นนะ
ใช่
โอ้สวยงามครับ ปึ๊บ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  โดยรวมนะครับ
ตอนนี้ ไปเราไปดูกันว่าบรรยากาศโดยรวมตอนนี้
ไม่ถ่ายรูปเขาเลย
มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวค่อยมานะครับ นี่ก็จะมีบูธต่างๆมาเยอะแยะเลยเนาะแล้วก็ จะสังเกตว่าตอนนี้คนเริ่มมากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะ
ใช่แล้ว
ทีละคนเพราะว่ามันใกล้เวลาเข้ามาแล้ว คนก็จะเริ่มมากันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตัวบูธต่างๆเขาก็เตรียมงานกัน พร้อมแล้วแต่แดดยังร้อนอยู่
ผมเดินจนเริ่มเย็นแล้วตอนนี้
โน่นตรงนู้นตรงนู้นคุณชาญหนูมีหลายคนเลย สาวๆนี่ด้วยนะครับ
สาวครับนี่ตรงนี้ก็เพียบเลยครับนี่มาเป็นกลุ่มเลยครับ
รับรองว่างานนี้ ร้อนกว่าแดดแน่นอน
รุ่มร้อนหรือรุ่มเร้า
ร้อนกว่าแดดแน่นอน
เห็นแล้วหิวครับ แต่เขาไม่แจกคนข้างนอกนะครับ
นี่นะครับสปอนเซอร์เหมือนเดิม ถ่ายโบกไม้โบกมือกันหน่อย ก็นี่นะครับเขาก็จะกั้นอยู่ตรงนี้ก่อนปล่อยตัวเนาะ
อ๋อ
แล้วก็
โอเค
บรรยากาศประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราพามาดูกันตอนที่เขาเริ่มสตาร์ทกันนะครับคุณชาญ
ตอนนี้ก็เบาบางแล้วเนี่ย
ใช่ อย่าลืมกดติดตามไว้ดูกันนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนที่ทุกคนเริ่มวิ่งกันแล้ว
โอเค
นู่นคนนี้ก็อีกคนนึงเตรียมแล้วนะครับ
โอ้ว้าว
เตรียมที่จะวิ่งแล้วก็จะมีรอกันตามจุดต่างๆ
บาย
ก็เรียกว่าเตรียมความพร้อมกัน ที่จะวิ่งมีป้ายมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อไปกันนะครับ
ไปเลยครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามไว้รอดูคลิปอื่นๆของเรากันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ